รู้ไหมชีวิตนักเรียนอย่างหนูต้องเจออะไรบ้างในแต่ละวัน วิ่ง ไปเรียน เข้าเรียนสาย เรียน เครียด ทำกิจกรรม แดดก็ร้อน กินก็รีบ เวลาว่าง เรียนอีก เร่งอีก เร่งอีก โอ๊ย เหนื่อย เครียดไปหมด พักร้องเพลงแก้เครียด เจ็บไปทั้ง
พอเหอะ ถ้าอยากหายเหนื่อยสดชื่นผ่อนคลาย ต้องนี่เลย ดื่ม วิ่งเลย เพราะในน้ำดื่มอาชีวะอุบลทุกหยดกรองอย่างมีคุณภาพ ผ่านกรรมวิธี Reverse Osmosis และฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตและมีโอโซนด้วย สวยสะอาดสดชื่น น่ารักสดใส ด้วยน้ำดื่มอาชีวะอุบล